สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ช่องน้องณิชาสาวบ้านทุ่งพาท่านผู้ชมมาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น๊อตตี้ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มื้อนี้อาจารย์จะบอกเลขธูปปู่และกะที่เลขที่อาจารย์ฝันนะคะ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จะเป็นเลขตัวใดก็ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาในคลิปเลยเด้อจ้า ไปชมกันเลยจ้า
ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ผู้ที่มาเมื่อนี้ถือเลขเด้อ โอ้ยคนหลายครับพี่น้องคุณคุณลังคนอยู่ถึงกกไม้ครับ ฟังนี่ ขออนุญาตเก็บรูปเลยนะครับเด้อ แม่ไทยยังไงล่ะสิเมิดบาท แม่ไทยบ่เมิดเด้อ เดี๋ยวนะครับเด้อหลายหลายไทยบ่เมิด
ตรงนี้นั่งได้ไหมครับ นั่งได้ไหม
ครับกดเก็บครับวันนี้
ท่านจะได้เห็นด้วย
เนาะ โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวของเรื่องจริงเลยวันนี้
แม่มานั่งตรงนี้ได้แม่ แม่นั่งตรงนี้ครับ
หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับมีแปดหนึ่งแปดเจ็ด แปดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์เลขมีอยู่สี่คู่ถ้าซื้อได้อย่าตัดออกผู้ใดรูดแปดได้ก็ได้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะนึกคำนี้ดีๆสามตัวมีแปดหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่ ตัวแถมก็คือแปดเจ็ดสี่ตัวแถมนี่เอาก็เอาก็ได้นะครับผมแถมไปซื้อนะครับ กะเม็ดเดียวก็คือแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับเนาะแต่ถ้าผู้ใดเป็นสายรูดเนี่ยถึงทุกงวดครับผมกล้าบอกเลย นะ เช่นงวดที่ออกห้าสี่สี่ผมก็ให้สี่มันมาหลังงวดเจ็ดห้าเจ็ดผมให้เจ็ดอ่างวดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดกับบนล่างงวดกี้ก็ให้เก้าเวลาผมให้เลขวิ่งเนี่ยมันมากมาสองตัวมาสองตัวมาสามสี่งวดแล้วเจ็ดห้าเจ็ดห้าสี่สี่เจ็ดเก้าเจ็ดเห็นป่ะ งวดนี้ให้แปดมันจะเป็นแปดอย่างละแปดหนึ่งแปดบ่แปดเจ็ดแปดบ่แปดสี่แปดแปดศูนย์แปดบ่นะครับเนี่ยไอ้บ้าวทางนี่แล้วดักทางถือสองงวดแล้ว มามันก็แล้วแต่ดวงพี่น้องเอ้ยนะครับคณะใช้ละโบแดงๆไปใช้ละพี่อ๋อ เนี่ยทายผมทุกมือเนี่ยแล้วคันถืออยู่ครับพี่น้อง ผมผมจนเสีย ให้เมื่อโคราชแล้วเด้อมาเนี่ย งวดเมื่อกี้ก็เอ้ยบอกกลับอีกแล้ว <laughs> นะครับเมื่อแล้วแต่บุญวาสนาเมื่อนี้ก็จะเปิดดวงให้นะครับเนาะ เลขทูบได้กันไปเลขทูบ ผู้ใดขันเห็นเลขทูบเนี่ย ขันผู้เอ้ยขันบ่มากงวดนี้ถึงได้อีกเนี่ยนี่ <laughs> อ่ะเลขทูบนะครับเดี๋ยวทองตามเด้อ อ่ะทองทอง เอาไหมเอาไหม เอาสามมึงสิบ่เฮา นั่นแหละครับเลขธูปซึ่ง เลขธูปเนี่ย ผมบอกกูว่าถ้าเลขมันจะมีแปดเนี่ยขอขึ้นตัวแรกเลยบ่ นะครับมันขึ้นบัดนี้ผมก็ห้องเกือบตายในไร่สดผมนะครับเนาะ กะมีแปด อย่ามาไปตัดเลนเอาเลขธูปแต่ว่ามันก็อั้นเหมือนแหละล่ะพี่น้อง ถือว่าถือกระจ้างซื้อว่าได้กระจ้างพี่น้องเขามาให้เขาไปก่อนแม่นบ่ล่ะนะครับเนาะ ก็เลยขอปูแล้วมีร่างสังหรณ์แล้วว่าเลขจะมาอยู่นะครับเนาะเพราะผมฝันว่าผมนี่ติดคุกอืมติดคุกครับหมอนี่แหละไทเกอร์เนี่ยนะครับเนาะอ่าติดคุกน้ำกันสองคน ถือขังไว้แล้วก็มีกำไลเอ็มมัดอยู่ขาข้างซ้ายล็อกไว้ นะครับมีมูมาเยี่ยมบักหนึ่งซื้อบักเอกูคุ้มลิ้นน้ำซ่าให้ คำว่าติดคุกนี่เขาเคยได้ยินคำว่าขังแปดบ่พี่น้องอ่าก็เลยว่าโอ้ปูแล้วขังแปดไว้ให้แล้วขังไว้ให้แล้วปูอย่าขังหนีอ่า นะครับก็แปลว่าเลขอ่ะมีแปดแล้วนะครับหาแสนเปอร์เซ็นต์ส่วนกำไลนี่ล็อกอยู่ขาข้างซ้ายนี่เลขแปดน่าจะอยู่หลักที่สิบอยู่โตซ้ายอ่าน่าจะอยู่หลักสิบคันที่แปดหนึ่งกับแปดหนึ่งเลยอาจจะบ่ออกตัวกลับจังสินะครับเนาะอันนี้ผมก็ ตีฝันเด้อพี่น้องผมก็เลยว่ามันตีมาจังมาดอกนะนะครับไปที่ตีคุกอยู่สองคน ถ้าจะเป็นแปดยังเขาก็ไปตีเอาคุกกับเป็นสี่เหลี่ยมก็ลองใส่เบิงนะครับเนาะอ่ามูซื้อ A นี่บัก A นี่มันเป็นตัวแรกก็น่าจะแปดหนึ่งหนึ่งแปดคุกสองคนผมคิดว่าน่าจะเป็นแปดแปดหนึ่งยังเสียนะครับเนาะผมมักจังสั้นอ่า เขาซื้อสองตัวไปเลยเขาก็ซื้อสามตัวตัวเนาะแม่นบ่ล่ะนะครับ นะผมก็เลยไปบนปูแล้วผู้ใดว่ามีโชคให้ไปตรงปูองดำ กะไปบอกเล่าว่า ถ้าถือเลขเขาสิเอากองเง้าก็ได้หรือเขาสิเอาบักขามหวานกับข้าวเหนียวห่อนๆแล้วก็ยังเอาอยู่เพราะเดี๋ยวนี้แล้วยึงล่ะมีแต่บักขามหวานครับเดี๋ยวนี้ แต่ว่าห่อใบตองให้เล่าน้ำแล้วว่าห่อใบตองคือสมัยเก่านี่ครับได้เข่ามาอ่าไปบนเล่าหรือว่าซอยไข่มุกที่เต็มข้อเราอยู่นะครับเนาะลองไปบนเบิ้งขันไผ่บ่ได้บักขามหวานกับผลไม้แต่ตอนนี้ปัญหากาฬสินธุ์บักขามหวานขาดครับ เอฟ ซี ผมไปซื้อมาเหมือนนะครับ ผมก็เลยว่าได้บักขามหวานผมเลยประกาศลงไลฟ์สด พี่น้องเพชรบูรณ์เลยส่งมาให้ผมแก้บนเกือบแม่นบ่ได้แก้บนนะพี่น้อง มือขึ้นนี่ก็ร้อยถอดเสือแล่นเมื่อเฮี้ยนแล้วนะครับ โบก็ใส่ครบแล้วเก้ามือนะครับเนาะถ้าเขางวดหน้าผมจะใส่โบแดงคือ ยูทูบเบอร์เมื่อกี้เนี่ยร้อยวันเลยนะครับเนาะอ่ะมีมีไผถามอย่างอีกบ่นะครับก็ของวดนี้ผมมันขอว่าให้แปดมาสองตัวอยู่แต่ขอลงล่างตัวหนึ่งบ่เอาคือบ่เอาไปอยู่บนทั้งสองแล้วก็เอาล่างก่อน เพราะว่าในฝันกับลอกขาล่างไว้ก็น่าจะอยู่ล่างก่อนเพราะว่าให้รุ่นตะบนไหลก็เสียวเนาะพี่น้อง เออผมเสียวเกือบตายได้งวดเมื่อกี้เพราะออกเก็บเก่าผมก็เป็นบ้าแล้วนะครับ ได้ล่ะซุปมันเต้นอยู่ข้างๆผมเห็นถือห้าบาทอย่างนั้นเต้นบักครับเออสิบบาทสิบบาทนะครับ เต้นว่ามันถือจะเป็นล้านได้เลยเนี่ยนะครับ เนี่ยไอ้มานแล้วเต้นมาครับ บอกกลับพี่น้องเอ้ย เพิ่นถือว่าเพิ่นกลับนะ ในคลิปไหวปู้แล้วไหวปู้อีกย่างนะ อาจารย์ผมเต้นมาครับผมว่ากลับมามานะ เดี๋ยวมันแล้วแต่ดวงเนี่ยอยู่น้ำกันเนี่ยเป็นการนี่อยู่น้ำทุกมือครับอยู่ทุกวินาทีเลยซ้ำยังบ่ถืออยู่เออมันแล้วแต่ดวงครับน้องมูนี่มื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้ก็จะได้มีโชคนะครับไปบ้านไปเปิด YouTube ขึ้นพิมพ์ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้นะครับแล้วก็สวดทุกคืนก่อนนอนนะครับแล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ดถามว่าเบิ้งไล่เบิ้งไล่สวดน้ำกันสามทุ่มเดี๋ยวผมจะพาสวดนะครับสติกเกอร์เขาเหมือนหรอบอก ส่วนใครอยากตีสติกเกอร์ฟรีก็จ้างลงทะเบียนอยู่หน้าสำนักนะครับเด้อตีให้ฟรีแผ่นละร้อยจะตีให้ฟรีนะครับถ้าผมไปเจอสติกเกอร์ผมอยู่ใส่ผมแจกเงินสองร้อยแล้วพี่น้องอ่าหนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่จังเนี่ยผมก็สิมักสุดเลยนะครับเนาะอ่าแต่ว่าสี่คู่ยาตาหลอกแปดเจ็ดกับแปดศูนย์ก็เป็นตัวที่ ชื่อตำแหน่งที่มันมากออกหลายคนก็ติดตามผมจะรู้ว่าตำแหน่งสุดท้ายมันออกดีกว่ามูนะครับเนาะ อ่าส่วนเลขทูบก็ให้ไปแล้วเลขทูบเขาไปตัดเลขเรามันจะมีตัวหนึ่งบ่อันเลขทูบนะอ่าอ่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไหว้ปูกันเนาะมันจะว่าได้เสียเวลานะผู้ลางคนก็อยู่บ้านไก่นะครับเนาะก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อถือเลขถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุ
ครับอ่ะ พนมมือขึ้นนะครับทุกคนตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก้าวตามอาจารย์เด้อกายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกซื้อนามสกุลมาเลขที่ขอพรขอเงาจักหน่อยเด้อ นะครับ